ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คนไทยมีความเชื่อในเรื่องของสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ วิญญาณ ภูตผีปีศาจ โชคลางมาอย่างช้านาน จึงเป็นที่มาของการนับถือบูชาอำนาจเหนือธรรมชาติ พัฒนามาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น มีการบนบานศาลกล่าว จนกลายเป็นพฤติกรรม และความเชื่อที่ยังคงแทรกซึมอยู่ในคนไทย ทุกยุคทุกสมัย การบนบานหรือการบนบานศาลกล่าว คือการขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย โดยให้คำมั่นว่าจะให้สิ่งของตอบแทน หรือทำตามที่สัญญาไว้เมื่อเป็นผลสำเร็จแน่นอนว่าการบนบานคงเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ว่าจะเป็นการบนบานในเรื่องของการงาน ความรัก การเรียน สุขภาพ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย สิ่งไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จ กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะมาขอพรอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ช่วยดลบันดาล ให้พรนั้นเกิดประสบพบขึ้นกับเราหรือแม้กระทั่งบางคนสิ้นหวัง หมดหนทาง ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาตรงหน้าอย่างไรดี ก็จะมาทำการบนบาน เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเสมือนที่พึ่ง หรือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนไทยทุกคนเลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าบนบานขอพรไปแล้วจะไม่ต้องทำอะไร รอผลสำเร็จเพียงอย่างเดียว เพราะก่อนที่เราจะได้ผลดี เราต้องทำกรรมดีเสียก่อนและที่สำคัญเมื่อได้สมความปรารถนาแล้ว อย่าลืมไปแก้บนตามที่ได้ให้สัญญาไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่เชื่อกันว่าจะส่งผลต่อชีวิตการเป็นอยู่ของผู้ขอ ทีนี้เรามาดูเวลาแก้บนที่ถูกต้อง ไม่ควรแก้บนวันไหน ห้ามแก้บนวันพระจริงหรือไม่ ถ้าตอบตามหลักความเชื่อ เรื่องไม่ควรแก้บนวันไหน โบราณมักห้ามปราม ไม่ให้ไปแก้บนวันพระเพราะในวันพระนั้นจะเป็นวันที่เทพทั้งหลายบำเพ็ญศีล จึงนิยมทำการแก้บนวันอังคาร วันเสาร์ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน หากถ้าตอบตามหลักความเป็นจริง หรือทางพระพุทธศาสนาแล้ว มีความหมายเป็นนัยยะแฝงไว้ว่า การที่พระท่านไม่รับแก้ในวันพระ เพราะท่านต้องประกอบกิจของสงฆ์ ไม่ควรไปเบียดเบียนในการบำเพ็ญบุญของท่านเนื่องจากวันพระเป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อประพฤติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนา อธิบายเข้าใจง่ายๆ คือพระท่านไม่ว่าง เพราะท่านต้องประกอบกิจของสงฆ์นั่นเอง แต่ในปัจจุบันเราสามารถเลือกวันแก้บนได้ตามฤกษ์สะดวก ขึ้นอยู่กับผู้ขอ หรือบางทีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอ ถ้าบนแล้วสำเร็จต้องรีบกลับไปแก้บนอย่างรวดเร็วที่สุด และทำตามที่บนบอกไว้ทุกอย่าง สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างไร ต้องทำให้ได้อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นชีวิตจะหาความเจริญก้าวหน้าไม่ได้ ไปอธิษฐานบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นก็ไร้ผล บนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพียงสถานที่เดียวเท่านั้น อย่าเอาเรื่องเดียวกันไปบนที่อื่นอีก เนื่องจากบางคนหมกมุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไป เที่ยวตะเวนบนไว้เป็นสิบเป็นร้อยศาล พอสำเร็จขึ้นมา ไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ เป็นเหตุให้ไปแก้บนไม่ครบ ไม่ถูกที่ มีเรื่องเล่าสู่กันฟัง เรื่องของวันพระ ทำไมถึงต้องห้ามนู่นห้ามนี่ไว้มากมาย ทำให้คนที่ไม่ทราบต่างก็เผลอทำสิ่งต้องห้ามไปโดยไม่รู้ตัว ถามว่ามันจะผิดไหม คำตอบก็คือ มีผิดบ้าง ผิดตรงที่ไม่รู้นี่แหละ แต่หากรู้แล้ว แต่ยังทำ ข้อนี้ก็ผิดไปเลยเต็มๆ อันที่จริงแล้วเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องความเชื่อ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อแล้วกัน แต่สังเกตไหมว่าคนโบราณเชื่ออะไร ก็มักจะมีเหตุมีผลเสมอ เป็นเพราะเขาอยู่มาก่อนเรา ดังนั้นเราเชื่อเชื่อไว้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร เราลองมาดูกันว่าในวันพระเราไม่ควรทำอะไร เราไม่ควรกระทำบาปทั้งปวง หากใครถือศีลห้าอยู่ ก็ให้ยึดตามศีลนั้นเลย เพราะวันพระคือวันที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา ดังนั้นการทำบาปทั้งปวงจึงไม่ควรอย่างยิ่ง แต่ควรกระทำในสิ่งที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และก็ใจ ในวันพระห้ามกระทำกิจสำคัญ ทำไมต้องห้ามวันพระ ก็เพราะว่าในสมัยโบราณนั้น วันพระเป็นวันที่ชาวบ้านต้องเข้าวัดเข้าวา การจัดงานหรือกระทำกิจที่สำคัญสำคัญจึงไม่เหมาะ เพราะคนจะเข้าวัดกันมาก หรือไม่ก็จะเป็นการทำให้คนไม่เข้าวัดเสีย จะไม่ได้ทำนุบำรุงศาสนานั่นเอง เขาเลยห้ามการจัดงานหรือกระทำกิจสำคัญในวันนี้ ในวันพระสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ควรเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ แน่นอนว่าวันนี้คือวันที่เราควรละเว้นสิ่งไม่ดี ดังนั้นการเสพกามทั้งหลาย ไม่ว่าอย่างไหนก็ควรเว้นให้หมด ในอีกความเชื่อที่น่าสนใจ คือหากมีเพศสัมพันธ์ในวันพระ จะทำให้เทวดาประจำตัวของเรามีเดชน้อยลง ทำให้การปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาหาเรานั้นเป็นไปได้ยาก ผลที่ตามมาคือเราอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้ ในวันพระใครที่อยากมีบุตรก็ให้ควรงด ควรงดอะไร คำตอบคืองดมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละ เพราะท่านว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดี เด็กที่จะมาจุติหรือปฏิสนธินั้นจะเป็นเด็กที่ไม่ดีตามที่เราคาดหวังไว้ อันหนึ่ง หากใครปรารถนาอยากมีบุตรที่ดี เมื่อภรรยาตั้งครรภ์แล้วก็ให้พาภรรยาไปกราบพระและกินน้ำมนต์ในโบสถ์ เชื่อว่าจะทำให้เด็กเป็นคนว่านอนสอนง่าย อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ข้อห้ามอีกประการหนึ่งสำหรับคนอยากมีบุตร คือห้ามมีเพศสัมพันธ์ในเดือนสิบ คือเดือนกันยายน เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาปล่อยเปรตออกมาเพ่นพ่าน ใครเผลอทำลูกในช่วงนี้ โชคร้าย เปรตอาจจะพลัดหลงมาจุติในท้อง ก็จะแย่เอาได้ ข้อห้ามอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวนอกเหนือจากนี้ ก็จะเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ ซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ทั่วไป ซึ่งโดยรวมแล้ววันพระ คือวันที่เราควรละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ตามหลักพระพุทธศาสนาเท่านั้นเอง ส่วนความเชื่อที่ว่ามานั้นจะจริงไม่จริงอย่างไร ขอท่านอย่าไปพิสูจน์เลย เชื่อไว้บ้างก็ดี เพราะมันไม่ได้เสียหายอะไร สรุปก็คือในวันพระเราไม่ควรไปแก้บน เพราะพระท่านต้องประกอบกิจของสงฆ์ และเราไม่ควรไปเบียดเบียนในการบำเพ็ญบุญของท่าน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ